ตัวนั้นตัวนี้ มาช่วยนางพญาโอ้เร็วเอาไปเอาไปรักษาไป มามาตามบอกบวกมายกนางพญามันอยู่นี่ ดูมันพวกมัดบวกนี่มันจะไอ้นั่นใจหวา มันจะใจดีมากเลยนี่นางพญามันตายนี่ มันก็จะตายอันนี้ดูดิมาดูตรงนี้ นี่มันมันไปตามพวกมันนี่ เดี๋ยวมายกนางพญาของมัน
มายกนั่งพยานเบื่อ
นางพญามันตายนี่เดนางพญาของแกเพียงว่า
ไม่ตายที่
ดูดิมันนอนแรงกว่านะไอ้นางหมดก็ช่วยกันหยอกหยอกหยอกกันอีก อยากก็หยอกไปเลยหยอกหยอกหยอก นี่ดูหลังนางพญาติดเลย ช่วยนางพญาด้วย เฮ้ย มีตัวนั้น
มันเป็นโพมมากแต่ตัวเตอร์เป็นโพมหมดโพมหมด
เอ๊ะลองคาตัวเติมนี่ดูดิ
อย่าไปฆ่ามันบาป
เอ๊ะ เอ๊ะตรงนี้ที่ยังไม่โดนนะเนี่ย เป็นบุญของแกแล้วเจ้ามดไปไปไปเข้ารังแกซะ แกจะได้ไม่ต้องมาทำไร มึงก็จะเดินออกมานะ